ได้ยินว่ามีงานวิจัยเขาพบว่าพาราเบนเนี่ยนะคะจะเชื่อมโยงกับภาวะฮอร์โมนแปรปรวนและมะเร็งเต้านม อันนี้จริงไหมคะ
ทีนี้ต้องเล่าก่อนว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากการที่มีข้อมูลที่สงสัยว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีพาราเบนทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ความจริงสารพาราเบนเนี่ยมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงฮอร์โมนเอสโตรเจน ค่ะ
อ๋อ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนอย่างที่ทุกท่านทราบว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาให้เกิดมะเร็งเต้านม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นที่ทำให้ทุกคนกังวล แต่ว่าณปัจจุบันต้องบอกว่าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ชัดเจน
เป็นไปได้ไหมหมอที่ในปัจจุบันนี้เรามักจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมคนเป็นมะเร็งเยอะ
อืม
นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกอะไรที่มันเกี่ยวกับสารเคมีมันมากขึ้นไม่ค่อยธรรมชาติ
ค่ะ รอบตัวเรา
มันก็จะทำให้คนเราเนี่ยเหมือนกับรับสิ่งเหล่านี้ เพราะเราจะไม่ไปสระผมด้วยมะกรูด
ใช่ เป็นไปได้ค่ะ บางทีเรามองข้าม เราไม่ได้
ค่ะ
เราไม่ได้เล็งเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ที่สำคัญมาก เมื่อสักครู่ที่ ที่บอกว่า ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย ถ้าเรา เอ่อ เหมือนกับสัมผัสในระยะยาวเนี่ย มันจะทำให้เกิดสัมพันธ์กับโรคมะเร็งตามมาได้
ค่ะ
ที่โรคมะเร็งที่เขาพบว่ามันเกี่ยวข้องเนี่ย ก็อย่างที่ตอนแรกบอกไปว่าเราสูดดมเข้าไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง เอ่อ ในหลอดลมได้
โอ
นะคะ
้
แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาว